รอบรั้วปีศาจแดงเจอกันช่วงปลายเดือนในบรรยากาศที่หลายส่วนของบ้านเราชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนที่โปรยปรายขณะที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อคืนที่ผ่านมามีคิวลงแข่งฟุตบอลถ้วยรายการลีกคัพพบกับคริสตัลพาเลซทว่าช่วงเวลาก่อนหน้าจะลงทำการแข่งขันก็มีการเล่นประเด็นจากสื่อในเรื่องราวของเจดอนซานโชกลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะประเด็นใหญ่สุดคือการที่สโมสรมีคำสั่งเพิ่มมาตรการลงโทษโดยการไม่อนุญาตให้เจดอนซานโชมีสิทธิ์ในการใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆของสโมสรอีกต่อไปหรือจะพูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดคือสถานะของเจดอนซานโชเวลานี้ไม่ใช่ผู้เล่นในทีมชุดใหญ่อีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นการใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆ การใช้สนามซ้อม และรวมไปถึงห้องอาหารในวันมาทำงานต่างๆ เหล่านี้เจดอนซานโชถูกแยกออกไปจากทีมชุดใหญ่ทั้งหมด โดยตามรายงานของสื่อต่างประเทศระบุว่า ถ้าซานโชยังแคร์เรื่องการกลับมาสู่ทีมอีกครั้ง ก็มีหนทางเดียวที่จะทำได้ นั่นคือเจดอนซานโชต้องทำการขอโทษเอริกเทนฮากและทีมโค้ชจากกรณีที่เขาโพสต์ข้อความตอบโต้ออกไปหลังจบเกมแพ้อาร์เซนอลขณะเดียวกันยังมีรายงานของทางคริสวีเลอร์ระบุออกมาว่าที่จริงหลังจบเกมบุกไปชนะเบอร์ลี่เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเอริกเทนฮากได้จัดให้มีการ meeting ภายในซึ่งมาในรูปแบบของปาร์ตี้บาร์บีคิวโดยนัยยะคือการเชื่อมความสัมพันธ์ของทุกคนภายในทีมโดยงานนี้กุนซือชาวดัตช์อนุญาตให้ลูกทีมพาครอบครัวมาร่วมงานด้วยได้ตามสบายและตัวของเอริกเทนฮากเองก็มีการเชื้อเชิญเจดอนซานโชไปแล้วแต่สุดท้ายแม้ซานโชไม่ปฏิเสธด้วยวาจาแต่ก็ไม่ได้มาปรากฏตัวในงานเลี้ยงแต่อย่างใดประเด็นปัญหาของเจดอนซานโชทำให้จอห์นโอเชียอดีตผู้เล่นของปีศาจแดงในยุคสมัยของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันออกมาแสดงความคิดเห็นโดยระบุว่าไม่ว่ายังไงผู้จัดการทีมก็เป็นฝ่ายถูกต้องนั่นคือสิ่งปกติที่เป็นมาโดยตลอดดังนั้นถ้าเจดอนอยากจะกลับมาสู่ทีมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงๆแม้เขาจะไม่เต็มใจในส่วนลึกแต่เขาก็ต้องขอโทษและหลังจากนั้นคุณจะได้โอกาสกลับมาสู่ทีมได้กลับมาลงสนามผมทราบดีว่ามันจะไม่สู้เป็นภาพที่ดีสำหรับเขาในสาธารณะแต่มันคือวิธีการแก้ไขได้รวดเร็วที่สุดเรื่องของเจดอนซานโชเวลานี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างทำให้เสียงของแฟนบอลแบ่งเป็น2ฝ่ายอยู่บ้างเพราะบางฝ่ายก็มองว่าเจดอนซานโชไม่ได้ผิดเนื่องจากเรื่องนี้เริ่มมาจากการที่เอริกเทนฮากวิจารณ์เรื่องการซ้อมที่ไม่ได้มาตรฐานของเขาออกสื่อไปก่อนและเขาก็ทำการตอบโต้ไปตามความรู้สึกจึงไม่จำเป็นต้องขอโทษขณะที่อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าเจดอนซานโชไม่ต้องขอโทษเช่นกันแต่ไม่ได้จะสื่อว่าสิ่งที่ซานโชทำนั้นถูกต้องแต่เพียงแค่รู้สึกว่าในเมื่อเรื่องราวมันถึงจุดนี้แล้วก็ไม่ต้องกลับมาขอโทษแล้วก็แยกย้ายกันไปตามทางคงเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมาะสมต่อทั้งสองฝ่ายมากกว่าอย่างน้อยดีกว่าไปขอโทษแบบขอไปทีแล้วได้กลับมาสู่ทีมแต่ความรู้สึกอะไรต่างๆมันมีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วก็ยิ่งจะเป็นผลร้ายกับสโมสรซะเปล่าๆขณะเดียวกันในรอบวันที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหวหนึ่งจากเจดอนซานโชนั่นคือการที่เขาเองทำการปิดการใช้งานบัญชี Instagram ของตัวเองลงไปครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการปิดบัญชีโซเชียลมีเดียช่องทางหลักที่เขาชอบใช้งานลงไปคล้ายกับตอนที่เจ้าตัวกำลังจะถูกส่งไปเก็บตัวแยกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์3เดือนเมื่อปลายปีก่อนขณะที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวคือการมีข่าวว่าเรื่องปัญหาของเจดอนซานโชกับเทนฮากครั้งนี้อาจมีตัวละครภายนอกเข้ามาไกล่เกลี่ยช่วยนั่นคือสมาคมนักฟุตบอลอาชีพหรือ PFA อีกด้วยและเช่นกันนอกจากสื่อในฝั่งของอังกฤษก็ยังมีสื่อของประเทศอื่นโดยเฉพาะสื่อฟุตบอลของบรรดาลีกที่อยู่ใน5ลีกใหญ่ยุโรปทยอยออกมาเล่นในประเด็นข่าวชิ้นนี้เพิ่มเติมเริ่มจากบิลของเยอรมันที่รายงานเนื้อหาข่าวในทำนองที่บอกว่า พวกเขาพบกับตัวแทนของเจดอนซานโชปรากฏตัวในประเทศเยอรมันทำให้มีการคาดเดาว่าอาจจะเป็นการเดินทางไปเพื่อพูดคุยกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตสโมสรเก่าเพื่อให้ซานโชย้ายกลับไปบุนเดสลีกาอีกครั้ง ด้านกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อของทางอิตาลีรายงานว่าท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจดอนซานโชในเวลานี้ อย่างน้อยจะยังมีหนึ่งทีมแน่ๆที่สนใจรับเซ้งตัวเขาไปใช้บริการต่อ นั่นคือโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่โดยตามข่าวระบุถึงขั้นว่าโรม่ายินดีจบค่าเหนื่อยที่ตัวเลขเท่ากับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายให้กับเจดอนซานโชในทุกสัปดาห์ในปัจจุบันอีกด้วย ขณะที่สปอร์ตสื่อจากทางฝั่งสเปนรายงานว่าบาร์เซโลนาคือทีมที่ให้ความสนใจอยากได้ตัวซานโชไปใช้งานต่อ แต่เบื้องต้นคืออาจเป็นไปในรูปแบบของการเช่ายืมชั่วคราวเท่านั้น เนื่องจากความจำเป็นของทางบาร์ซ่าคือการหาตัวแทนอุสมันเดมเบเล่ผู้เล่นริมเส้นที่ทีมเสียไปให้กับเปแอสเชไปต่อกันที่ประเด็นน่าสนใจก่อนเริ่มต้นเกมลีกคัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลงเล่นในฐานะของแชมป์เก่าจากซีซั่นก่อน โดยมีคู่แข่งเป็นคริสตัลพาเลซเมื่อคืนที่ผ่านมา ก่อนเกมเอริกเทนฮากกล่าวถึงสถานะของทีมตนเองเอาไว้ว่า มันเป็นเวลาไม่กี่เดือนหลังจากเราคว้าแชมป์รายการนี้ได้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แน่นอนว่าเราทุกคนจดจำได้ดีถึงความรู้สึกอันยอดเยี่ยมที่เราได้รับในวันนั้น มันเป็นการแข่งขันที่สำคัญสำหรับเราในซีซั่นก่อน และมันยังสำคัญสำหรับเราเหมือนเดิมในฤดูกาลนี้ เราต้องการป้องกันสถานะเป็นแชมป์ของเรา นี่เป็นโอกาสดีที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าให้ถูกต้อง เริ่มจากการต้อนรับรอยฮอดสันและคริสตัลพาเลซของเขาแล้วมองไปที่ชัยชนะเพื่อจะผ่านเข้ารอบ 4 แต่มันยังสำคัญด้วยในแง่ที่เราต้องสร้างผลงานและผลการแข่งขันที่ดี ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการมีคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ชนะเกม แต่หมายถึงรายละเอียดในเกม เราอาจจะแพ้มาหลายครั้งตั้งแต่เปิดซีซั่น แต่เราก็มีหลายเกมที่เราเล่นกันได้ดี รวมทั้งแสดงคุณภาพที่ถูกต้อง แต่น่าผิดหวังตรงที่เราสูญเสียมันไปในช่วงเวลาสำคัญ ตอนนี้เราต้องต่อยอดสิ่งที่เราได้รับมาจากเทิร์ฟมัว และแสดงให้เห็นถึง character ของทีม นอกจากนี้เอริกเทนฮากยังได้กล่าวถึงสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็ตาม ที่เข้ามาอยู่ใต้ชายคาปีศาจแดงแล้วไม่มีทางจะหนีพ้น นั่นคือความกดดัน คือส่วนหนึ่งในชีวิตของการเป็นบุคลากรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความต้องการของที่แห่งนี้ไม่เคยเป็นเรื่องง่าย เพราะความคาดหวังนั้นสูงมากๆ และทุกสิ่งอย่างที่นี่เป็นที่จับตามองตลอด แต่คุณเองก็ไม่ได้สวมเสื้อตาสโมสรแห่งนี้แล้วคาดหวังว่าชีวิตจะเรียบง่ายอยู่แล้ว เพราะคุณต้องรู้ตัวเองดีว่าคุณสามารถจะจัดการความรับผิดชอบนี้ได้ ในส่วนของเกมการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา 1 ชั่วโมงก่อนคิกออฟก็มี line up 11 ตัวจริงที่เอริกเทนฮากจัดลงสนามออกมา ข่าวดีคือการ comeback สู่สนามอีกครั้งของเมสันเมาท์ที่เจ็บไปตั้งแต่เดือนสิงหาคม ขณะที่อีกหนึ่งจุดคือการได้สตาร์ตตัวจริงครั้งแรกของโซเฟียนอัมราบัตแต่เป็นการลงเล่นในตำแหน่งแบ็กทดแทนเซคิโอเลกีลอนที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดเมื่อคืนนี้โดยเหตุผลที่คาดว่าน่าจะเป็นเพราะอาการป่วยของเขาที่ยังไม่หายดี หรือไม่ก็เรื่องอาการบาดเจ็บช่วงท้ายเกมกับเบอร์ลี่ครับที่เหลือก็จะมีในส่วนของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับโอกาสลงตัวจริงครั้งแรกของเขาในฤดูกาลนี้จับคู่เซนเตอร์กับราฟาเอลวารานที่หายเจ็บกลับมาออกสตาร์ตตัวจริงได้อีกครั้ง หลังจากเกมที่แล้วเอริกเทนฮากส่งลงมาในฐานะตัวสำรองท้ายเกมกับเบอร์ลี่ นอกจากนั้นเกมนี้วารานยังสวมปลอกแขนกัปตันทีมเพราะบรูโน่ เฟร์นันเดสถูกพักเอาไว้บนมานั่งสำรอง ส่วนที่เหลือในตำแหน่งอื่นก็จะมีอังเดโอนาน่าเฝ้าเสา ดาโล คาเซมิโล ฮานิบาลเมดบลีเล่นตรงกลางกับเมสันเมาส์โดย 3 ตัวบนเป็น 1 ตัวเก่ากับ 2 หนุ่มกานาโชซ้ายเปซี่ขวาและมาเซียลหน้าเป้า มานั่งสำรองนอกจากบรูโน่ก็จะมีบายินเดีย ทอมฮีตัน ลินเดเลิฟ แรดฟอร์ด ฮอยลุน ดอนนี่ฟันเดเบก จอห์นนี่อีแวน และแดนกอร์ในส่วนของเรื่องรูปเกมครึ่งแรกต้องบอกว่าเป็นเกมที่อยู่ในการครอบครองของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแทบจะเบ็ดเสร็จนะครับชนิดที่ผ่าน 25 นาทีของครึ่งเวลาแรกมาคริสตัลพาเลซไม่มีโอกาสได้สับไกยิงคุกคามใส่อังเดโอนาน่าเลยแม้แต่หนเดียว จุดสำคัญที่น่าสนใจจากผังการเล่นของปีศาจแดง คือการที่เอริกเทนฮากให้อัมราบัตเล่นในบทบาทของตัว invert full back ทางฝั่งซ้าย ซึ่งหลายครั้งตำแหน่งการยืนของอัมราบัตจะขยับหุบเข้าในมาช่วยงานในพื้นที่ตำแหน่งของคาเซมิโร่จนคล้ายว่าทีมมีมิดฟิลด์ double pivot ไปพร้อมกันในตัวทำให้เกมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะค่อนข้างมีความต่อเนื่องในการครองบอลเพื่อทำเกมเข้าหาคริสตัลพาเลซอยู่ตลอด ซึ่งจุดนี้ก็เป็นที่ฝั่งของพาเลซเน้นมาเล่นแบบลายเกมรับต่ำทำให้ค่อนข้างจะเข้าทางการเล่นที่เอริกเทนฮากตั้งใจให้ทีมมาเล่นในเกมวันนี้ไปด้วยในตัว ขณะเดียวกันตัวของอัมราบัตเองยังคล้ายควบตำแหน่งการเล่นแบบ2ตำแหน่งในเกมเดียว คือนอกจากพื้นที่เกมรับฝั่งซ้าย การที่เจ้าตัวมีธรรมชาติเป็นมิดฟิลด์ทำให้เวลาที่หุบเข้ามาตรงกลางทำได้อย่างไหลลื่น โดยใช้จุดเด่นเรื่องการอ่านเกมที่เด็ดขาด คอยซ้อนพื้นที่ที่บอลโต้กลับของพาเลซอาจรั่วไหลไปถึงได้ด้วย จุดนี้คือจุดสำคัญทำให้การตั้งเกมขึ้นหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความ smooth มากขึ้นกว่าที่เราเคยเห็นจากเกมนัดที่ผ่านๆมาพอบวกกับพื้นฐานความขยันเคลื่อนที่หาตำแหน่งของอัมราบัตก็ยิ่งทำให้เราได้เห็นชัดว่าคาเซมิโร่ดูไม่ต้องรับบทหนักเกินไปอย่างเช่นทุกครั้ง นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดมากว่าการมีอัมราบัตในสนามกับก่อนหน้านี้ที่ไม่มีนั้นมันแตกต่างกันอย่างไร ความต่อเนื่องในการครองกระแสเกมทำให้รูปเกมที่ออกมาแฟนบอลปีศาจแดงดูไปแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเพราะอย่างที่บอกครับพาเลซไม่ได้สร้างภัยคุกคามอะไรที่น่ากลัวได้ อีกทั้งพวกเขาก็ไม่ได้คิดจะตั้งเกมเข้าหาแบบจริงจังยังคงประคองเล่นแบบหาจังหวะสวนกลับซึ่งมันไม่ได้ผลในแง่ที่แมนยูวันนี้เล่นกันดีผิดหูผิดตา มีความกระชับในทุกพื้นที่จากการที่ผู้เล่นทุกคนช่วยกันวิ่งช่วยเหลือตำแหน่งกันและกันอยู่ตลอดจนเรียกว่าเป็น 45 นาทีแรกที่ปีศาจแดงซ้อมการตั้งเกมเข้าใส่คู่แข่งก็คงไม่เกินเลยนะครับก่อนจะไม่ได้ประตูจากลูกพื้นฐานคือเกมขึ้นจากทางซ้ายโหลดคู่แข่งเทไปแล้ววางข้ามมาที่ขวาให้เปเยสตี้จ่ายเข้าในให้ดาโลที่พุ่งเติมขึ้นมาหลุดสุดเส้นหลังแล้วตบเข้าในกรอบเขตโทษให้กานาโชทยานเข้ามายิงขณะที่ลูกที่ 2 ตามมาในอีก 6 นาทีให้หลังก็เป็นพื้นฐานการเข้าทำจากลูกเตะมุมที่ไปเข้าหัวคาเซมิโร่มงตุงตะข่ายจนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นำห่าง 2-0 ชนิดที่มองมุมไหนก็ยากที่จะแพ้เกมนี้ยกเว้นลงมาเล่นครึ่งหลังแล้วฟอร์มพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแบบสุดๆจริงๆขณะที่ครึ่งหลังเอริกเทนฮากปรับหมากให้ลินเดเลิฟลงมายืนแบ็กซ้ายแล้วหุบอัมราบัตไปยืนเป็นมิดฟิลด์เต็มตัวคู่กับคาเซมิโร่ส่วนตัวที่ถูกถอดออกก็คือเมสันเมาส์ที่ทำไป1แอสซิสต์ในครึ่งแรกเท่ากับทีมกลับมายืนในรูปแบบ 4-2-3-1 โดยเป็น double pivot เต็มตัวซึ่งในครึ่งหลังเล่นไปแค่ 10 นาทีปีศาจแดงก็ฝังคริสตัลพาเลซได้แบบเบ็ดเสร็จจากลูกเปิดของคาเซมิโร่ที่ลอยไปเข้าเขตโทษเสา2ลงเท้าของมาซิยาวเท่ากับว่าเกมเล่นไป 60 นาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสยิงรวม 7 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้งเปลี่ยนเป็น 3 ประตูถือว่าเป็นวันที่พวกเขามีความเด็ดขาดในเกมรุกอย่างน่าปรบมือให้ครับพอสกอร์ขาดเป็น 3-0 ก็เป็นนิทรรศการเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกมาพักอีกชุดเริ่มจากอัมราบัตกับวารานออกแล้วให้อีแวนกับแดนกอนลงสนามในช่วงนาที 41 แล้วตามด้วยดอนนี่ฟันเดอร์เบกนาที 69 ลงแทนฮันนิบาลเมดบลีก็จะส่งลานมุดฮอยลุนลงมาแทนมาร์เซียลในช่วง 15 นาทีสุดท้ายของเกม อย่างที่บอกครับว่าภาพรวมของเกมนี้มันคือเกมที่เรียกว่าปีศาจแดงครองได้แบบหมดจดอย่างแท้จริงชนิดที่สามารถพูดได้ว่านี่คือเกมแรกของฤดูกาลนี้ที่แฟนบอลสามารถนั่งดูกันได้อย่างสบายอกสบายใจมากที่สุดโดยเกมจบที่สกอร์ 3-0 ซึ่งแง่ดีอีกอย่างจากชัยชนะเกมนี้นอกจากเรื่องการได้พักผู้เล่นตัวหลักบางส่วนก็ยังมีในแง่ของการเก็บชัยชนะเป็นเกมนัดที่ 2 ติดต่อกันและมาพร้อมกับการเก็บ clean sheet เกมที่ 2 ติดต่อกันด้วยหลังจบเกมแน่นอนครับว่าคนที่ได้รับคำชมล้นหลามมากๆก็คือโซเฟียนอัมราบัตที่สตีฟบูธอดีตกัปตันปีศาจแดงยุค 90 ถึงกับออกปากเลยว่านี่คือผู้เล่นที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงๆนั่นเพราะอัมราบัตมีสิ่งที่เรียกว่าความเข้าใจเกมสูงมากๆแม้ลักษณะการเล่นบอลจะไม่ได้อุดมไปด้วยสีสันฉูดฉาดแต่บนพื้นฐานหลักการง่ายๆในการเล่นของเขามาพร้อมกับคุณภาพมหาศาลที่ส่งผลดีต่อองค์คาพยพอื่นๆของทีมแบบทั่วถึงใครชอบเล่นฟุตบอลจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าผู้เล่นแบบอัมราบัตนั้นเป็นผู้เล่นที่ใครเล่นด้วยก็รู้สึกสบายใจเพราะหลักพื้นฐานง่ายๆของอัมราบัตนั้นเป๊ะมากๆคือการ pass and move ให้บอลเพื่อนแล้วก็ขยับตำแหน่งตัวเองเพื่อให้พร้อมในการจะเล่นบอลต่อเพื่อนก็เล่นง่ายทีมก็ได้ประโยชน์ตามไปหมดครับตัดเกรดคะแนนผู้เล่นหลังเกมจากทางแมนเชสเตอร์นิ่งนิวให้คะแนนมากสุดจาก 11 ตัวจริงคือกาเซมิโร่ซึ่งคะแนนส่วนนี้ก็สามารถจะมาแบ่งอัมราบัตที่ได้ 7 คะแนนให้ขยับขึ้นไปที่ 8 คะแนนเท่ากันได้นะครับเพราะในคำอธิบายการให้คะแนนในส่วนของคาเซมิโร่นั้นผู้ที่ให้คะแนนเขาก็อธิบายชัดเจนว่าการที่คาเซมิโร่ดูคุมทุกอย่างในแดนกลางเอาไว้ได้อย่างหมดจดแบบนั้นส่วนสำคัญก็เพราะการมีอัมราบัตเข้ามาเป็นลูกคู่ในการช่วยงานแดนกลางขณะที่คนอื่นๆได้คะแนนลดหลั่นกันไปมาตรฐานอยู่ที่ 7 คะแนนจะมีเพียงแค่เปียซี่กับเมดบลีเท่านั้นที่รับไปน้อยสุดคนละ 6 คะแนนส่วนตัวสำรองมีแดนกอคนเดียวที่ได้ 7 คะแนนที่เหลือลินเดเลิฟอีแวนดอนนี่ฟันเดอร์เบกคนละ 6 คะแนนส่วนฮอยลุนไม่มีการตัดเกรดเพราะเวลาในสนามไม่มากพอจะให้คะแนนได้หลังจบเกมอัมราบัตให้สัมภาษณ์กับสื่อซึ่งก็ยิ่งสะท้อนถึงการเป็นผู้เล่นที่เอริกเทนฮากรอคอยมากขึ้นไปอีกเพราะเขาบอกว่านี่คือยูไนเต็ดและชัดเจนมากๆว่าทีมนี้ผูกติดกับคำว่าชัยชนะเพราะเราคือสโมสรใหญ่โค้ชก็บอกว่าที่นี่เราต้องชนะในทุกวันสำหรับผู้จัดการทีมผมบอกเขาว่าไม่มีปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนในสนามที่เขาต้องการให้ผมเล่นผมเล่นได้หมดผมเองยังไม่ได้อยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะผมขาดช่วงเวลา pre-season รวมถึงมีอาการบาดเจ็บแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ลงเล่นเรื่อยๆคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกันผมฝึกซ้อมหนักมากในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์ 100% มากที่สุดแต่ยังไงผมก็ต้องการเกมแข่งขันจริงเพราะถ้าคุณได้ลงเล่นเกมแข่งสภาพร่างกายก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางได้มากขึ้นนอกจากนั้นอัมราบัตยังได้เผยด้วยว่านี่คือความฝันที่เป็นจริงสำหรับเขาอย่างมากในการได้ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะผมเฝ้าฝันถึงค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบในชุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้มาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กแล้วสำหรับอัมราบัตนั้นยังได้รับคำชมจากแอนดรอส ทาวเซนอดีตนักฟุตบอลอาชีพด้วยนะครับว่าแม้จะมีเวลาในสนามแค่ราว 60 นาทีแต่การเล่นของเขาถือว่าพิสูจน์ได้ชัดมากว่าเขาสามารถรับมือกับอะไรก็ได้ที่จะเข้ามาในอนาคตด้านเอริกเทนฮากคือคนที่ไม่ปิดบังเลยว่าปลื้มสุดๆกับผลงานที่อัมราบัตแสดงออกมาโดยกล่าวว่า อัมราบัตเขาคือผู้เล่นประเภทที่จะมอบในสิ่งที่ทีมต้องการได้ เขาให้คุณภาพ พลังงาน และ dynamic ในเกมให้กับทั้งทีม ที่เหลือคือการชื่นชมแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ฟอร์มการเล่นดูละเอียดเฉียบคมมากขึ้น แม้อาจจะโดนค่อนขอดว่าส่วนหนึ่งเพราะคริสตัลพาเลซไม่ได้มีอะไรที่จะคุกคามได้เลยก็จริง แต่ยังไงก็ต้องให้เครดิตแก่แม็กไกวร์และบรรดาผู้เล่นแนวรับเช่นกันนะครับที่จัดระเบียบเกมรับของพวกเขาได้ดี จนไม่มีช่องเปิดให้ถูกลูบคมได้ง่ายๆ ตลอดทั้ง 90 นาที ซึ่งเทนฮากก็ชมว่าแม็กไกวร์คือหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้แข็งแกร่งมากๆในเกมวันนี้ ขณะที่คอมเมนต์ของเอริกเทนฮากถึงบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งที่ได้โอกาสในเกมนี้เทนฮากระบุว่า นี่คือโอกาสที่เด็กๆเหล่านี้สมควรต้องได้รับมัน และภาพรวมแล้วนั้น ตนก็พอใจกับสิ่งที่เด็กๆดาวรุ่งแสดงออกมาให้เห็นในสนามแข่งขัน ส่วนคำถามเด็ดของสื่อแน่นอนว่าไม่พ้นปัญหาของเจดอนซานโชซึ่งเทนฮากก็ตอบแบบสั้นๆ บนใบหน้าเรียบเฉยว่า ผมไม่มีความคิดเห็นใดกับผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในสถานะพร้อมลงเล่น ต่อเมื่อนักข่าวถามจี้อีกว่าเรื่องนี้จะจบแบบไหนนั้นเทนฮากก็ย้ำชัดว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเขาเองอย่างที่บอกว่าผมไม่ขอพูดถึงผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามในเกมวันนี้ ย้อนกลับไปที่คำถามเรื่องของดาวรุ่งเทนฮากยังพูดถึงการนาโชเป็นพิเศษว่าก่อนนี้เขาทำผลงานได้ไม่ดีพอในช่วงต้น แต่เขากลับมาทำผลงานที่ดีได้ สิ่งสำคัญคือคุณจะเห็นได้ว่าแม้เขาจะเล่นได้ไม่ดีมาก แต่เขาคือภัยคุกคามเกมรับของคู่แข่งโดยตลอด อีกหนึ่งในไฮไลท์วันนี้นั่นคือการที่มันเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าหนูแดนกอที่เอริกเทนฮากส่งลงสนามในช่วงครึ่งเวลาหลัง โดยหลังจบเกมเทนฮากก็กล่าวว่า ผมคิดว่านี่คือวันเกิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเขา แต่ผมก็อยากจะบอกว่าผมไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่จะตัดสินใจให้ใครลงสนาม แค่เพราะเรื่องวาระพิเศษแบบนั้น ผู้เล่นต้องสมควรได้รับโอกาสด้วย เมื่อพวกเขาเหมาะสม โอกาสก็จะมาถึง โดยเฉพาะผู้เล่นดาวรุ่งจะต้องทำงานหนักให้เห็นว่า คู่ควรจะได้รับโอกาสตลอดเวลาทุกๆวันในการฝึกซ้อมของพวกเขา สุดท้ายแล้วก็ถือเป็นชัยชนะอีกหนึ่งเกมที่ช่วยในการต่อยอดความมั่นใจ สะสมขึ้นกลับมาสู่ทีมได้อีกเรื่อยๆนะครับ และการที่ได้เห็นว่าเกมนี้คริสตัลพาเลซค่อนข้างจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ง่ายดายก็ทำให้แฟนบอลเบาใจได้อีกระยะ เพราะเกมต่อไปในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นคู่แข่งหน้าเดิมอย่างพาเลซนี่แหละครับที่รออยู่ในรายการพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านช่วงเดือนครึ่งที่ผ่านมาบนอารมณ์ที่มีแต่คำถามเต็มไปหมดเชื่อว่าช่วงนี้แฟนผีน่าจะได้เก็บเกี่ยวรอยยิ้มแห่งความอิ่มเอมกันสักระยะบ้างกันแล้วกันนะครับ